ไม่เป็นอยู่หรอ ป๊าป๊าลงคลิปไหม
3ชั้นบางๆสไลด์นะครับย่างกรอบ
อ่ะ
ๆมีตังอร่อยไหม
ยังไม่กินเลยจะอร่อยยังไง
<laughs> ตอบไม่ <laughs> ตอบไหม
เดี๋ยวก็อร่อยเดี๋ยวก็กินแล้วก็อร่อย
ใช
ก่อมเพชรไปนั่งข้าวป๊าป๊าฝั่งนู้นไป
อันนี้มันสองชั้นเปล่าลูกเนี่ย
นั่งกับป๊าฝั่งนู้น
นี่ อันนี้มันสองชั้นอยู่นี่
ระวังปลา เราจะยังเหมือนลืมตาไม่ขึ้น
แม่ไม่เห็นนอนเลยอ่ะ
เสียงน้ำมันนะครับปุบปับปุบปับปุบ
ข้าวอ่ะ
จะข้าวเหรอเดี๋ยวข้าวเหนียวมาเร็วไป
ปับเลยครับ เดี๋ยวก็กรอบนะครับผม
ไปเอาข้าวเหนียวมา
เริ่มหดลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม
เหลือนิดเดียวแล้วค่ะ
เหลือนิดเดียวแล้วบางๆครับผมแต่ยังไม่กรอบครับรออีกสักนิดนึง โอเคกรอบแล้วนะครับพร้อมทานดูวิวัฒนาการของมันนะครับผมจากชิ้นขนาดนี้นะครับ เหลือชิ้นแค่นี้แหละ
อร่อยอย่าลืมกด subscribe นะคะ